มันหนึบ มันหนึบหรือ ร้านไหนล่ะ
ก่อนได้นะคะผักสดสามอย่างร้อยนะจ๊ะสตรอเบอรี่กล่องละห้าสิบบาทมีนะคะพี่
อ่า ค่ะ
กล่องใหญ่ๆเลยนะคะ
เดี๋ยวเดินเดินวนดูก่อน หันหันไปตรงนู้นนะหันไปของอะสามโลร้อยด้วยอ่ะ
หืม
สามโลร้อย
มันก็มีไง
เออ
อโวคาโดค่ะ มาเด้อเถินกินเบียร์
แล้วอย่างนี้เท่าไหร่
มาเนี่ย อันนี้รส มาไหมมานี่อร่อยมากกินได้จะมา
ร้านไหนล่ะ
เข้ามาดูก่อนได้นะคะ
ครับเฮ้ยจะเดินไปไหนล่ะเฮ้ย
ผ่านมาแล้วใช่ไหม
ผ่านมาแล้ว
เอ้ยสั่งได้นะสั่ง
เดี๋ยวก่อนเอาเท่าไหร่หนูคิดถุงละเก้าสิบบาทพอหนูขายร้อยนึง
เอากี่อันดี เอาสองอันไหม
สี่ถุงสามร้อยห้าสิบบาท รวมอย่างอื่นได้
ว้า ว้า
ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดแม่ค้าหันหลังนี้จำหนูไม่ได้แน่
ชิมตลอดเลยอ่ะ
ชิมโหอร่อย
โลเท่าไหร่นะ
ขาพี่อะอันนั้นอะสองโลร้อยอันนี้สามโลร้อยแล้วก็อันนี้โลละแปดสิบบาท แต่อันนี้มันแฮทไง
อืมอืม
ไม่อยากจะบอกว่าแฮทรอบนี้อร่อยมาก
อันนี้
เนื้อมันแบบมันเหนียวมากเลยพี่ แต่ถ้าเกิดแบบซื้อไปทานเองอะได้อยู่ ถ้าซื้อไปให้เด็กอะนิดนึงหนูแกะเปลือกแล้วเก็บแกะจัดมา แต่ว่าหนูจะบอกว่าพี่แต่ว่าแฮทอะเนื้อมันค่อนข้างที่จะไม่เยอะ มันจะไม่หนาเท่าแบบตัวพวกเนี้ยแต่พวกเนี้ยมันต้องใช้ระยะเวลาในการสุก ก็คือมันมันสุกสีม่วงไง
เอาเอาเอาแก้วลูกนึงเอาแก้วลูกนึง
เอาเกลือลูกนึงม่วงลูกนึง
อืมอืม
อันนี้เม็ดมันโคนละ
อืมอ่า
แสดงว่าลูกเนี้ยเนื้อสวย
อันนั้นสองหนึ่งโล
เอานี้ด้วยป่ะ
ไม่ถึงจ้า ไม่ถึง
อืมเอาไปให้แม่เสิร์ฟ
อันนั้นหนึ่งโลแต่อันนี้ร้อยหนึ่ง
ไม่อันเนี้ยเกิน
อืม
เอาอันนั้นคิดไป
อืม เอาอันนี้ร้อยนึง
แปดสิบบาท เอาอันนี้ร้อยหนึ่งโอเค
อ่าใช่ เอาลูกเขียว
เอาลูก เอาเขียวเขียวๆนะ
ๆอ่าเขียวๆแล้วก็มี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 สุก
ได้
มีเอา
เอาสุกกี่ลูกจ๊ะ
เอาสุกสักสองลูกก็ได้
เท่าไหร่นะคะเราไปตังค์ไหมพี่หนูไปหาตังค์ได้ค่ะเดี๋ยวไปให้นะอ้าวไม่มีสุก
มันมีสุกแล้วมันก็สุกเอง
เออช่างมัน
ไปเถอะ
เอาเรื่องมาแล้ว
ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะหนึ่งสี่เก้าถอนครบป่ะเกินไม่คืนแต่ถ้าเกิดว่าครบไม่ครบอะถ่วงจ๋า พี่สิบโลเหรอสองร้อยแปดสิบบาท แต่ว่ามันเป็นไซส์เนี้ยไซส์ไซส์ที่น้องขายสามโลร้อยแมนจ้ะพี่แต่ว่า อ่าในถุงละสิบโลสองร้อยแปดสิบบาทตกโลละยี่สิบแปดบาท
นี่กินก่อนเลือกหน่อย
ถ้าอย่างนี้ ถ้าพี่ซื้อสิบโลใช่ไหมหนูให้ประเดิมถุงใหญ่อ่ะสองร้อยห้าสิบ
เนี่ยแม่แม่ค้าใจดีโคตรเลย แต่ยังไม่ได้
นี่เอาไปเลยสองร้อยห้าสิบบาทได้สิบโล
อืม
พี่คะแถมสองลูกเผื่อมีลูกที่มันไม่สวยจะได้ทดแทนกันได้
จ้าจ้ะ
จะได้มาบ่อยๆ
ได้เลย
ผ่านมาเลย
มาบ่อยๆเถอะแม่ค้าคิดถึง
อันนี้เอาพอพอปะหรืออันเดียว
กินดีก็ไปส่งมา
อืมเอาไปสองเนาะ
ถ้าพี่ว่ามันเยอะไปอ่ะ เลือกเป็นโลก็ได้ แต่มันสามโลร้อย
กินได้ไหม เนี่ยถ้าเป็นชิ้นเป็นชิ้นละ
พี่คะควานหยิบมาให้น้องหน่อยได้ไหมมันมีลูกที่มันปาดอยู่ นั่นแหละหนูทำมันเหี่ยแล้วทีนี้หนูก็เลยปาดให้เขาชิม
แป้งนี่ลองชิม
อ๋อหนูอิ่มพอดีอ่ะ
มีเอาสามลูกร้อยเลยไหม
เอาลูกเดียวค่ะค่ะ
ลูกเดียวนะคะ
ได้อะโวคาโดเยอะแบบลูกไหนก็ได้สวยๆเหมือนแม่ค้า
จ๋าเดี๋ยวนะคะเลือกสวยๆให้
อืม หยิบมาเอามา ชิมอย่างเดียว ขอบคุณค่ะ
ชิมอย่างเดียวได้ค่ะคุณพี่
เพราะว่าผ่านเส้นทางนี้บ่อย
สตรอเบอรี่เพิ่มอีกได้ค่ะ
เอาเอาหนึ่งอันค่ะ
เอาหนึ่งอันได้ค่ะ
เดี๋ยวหนูรอตังค์ทอนแป๊บหนึ่งนะ
นะทอนหกสิบห้าบาท ขอบคุณค่ะ และชมก่อนได้นะคะคุณพี่สตรอเบอ
สตรอเบอรี่จิ๋ว
หืม
รี่ไหมคะ
กล่องละห้าสิบบาทมีนะคะด้านนี้ห้าสิบร้อยสามสิบแล้วก็ร้อยห้าสิบ
เอามา
เอากล่องเล็กเนี่ย
อืมเอากล่องเล็กนะอันนึง
เอาเล็กหนึ่งกล่องเนาะ
เอาแบบ
ไม่เป็นไร
เอาแบบเอาแบบเอาเล็ก
แบบเอาเลือกได้เอานี้เนาะ
นี่นะ แดงเลยดิ
มันกินทันไหมเออเนี่ยกลาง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 ๆไว้
อืม อืม
โอเค ใส่ด้วยกันได้ไหมคะเนี่ย
อืมแดงกันนะร้อยหนึ่งพอดีเนาะ
ร้อยหนึ่งพอ.